ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา
โค้งน้ำผีดุ โอ้โห ชื่อน่าสนใจครับ เกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้คุณแจ็คลุยเลยฮะ
อ่า ครับพี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเริ่มผมจะเกริ่นก่อนจะเล่านิดนึงก่อนนะพี่
ได้ครับ
ก็คือเรื่องเนี้ยจริงๆแล้วผมไม่ตั้งใจจะเล่าให้ใครฟัง
อืม
เอาไว้
โอ้คุณแจ็คสัญญาณหายแล้วฮะ
มันมันย้อนย้อนไปมากมันนานมากไงบางทีมันจะมีพวก ไอ้
ครับ
อะไรที่น้องๆหรือว่าคนที่แบบมาไม่ทันที่ว่าจะรู้เขาต้องจินตนาการนะพี่เรื่องเนี้ยไม่งั้นจะไม่เห็นภาพตามที่ผมเล่าเลยนะอาจจะไม่รู้ด้วยบางเรื่องอย่างนี้โอเคพี่เดี๋ยวเริ่มได้เลยนะพี่คนนี้
ได้ครับ อืมอืม ครับผม ได้ครับ
พี่จะพูดกันไหม
ไม่ต้องฮะลุยเลยครับ อยากฟังแล้วฮะ
โอเคนะ ครับพี่ก็ สวัสดีครับพี่เป้นะครับแล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่ฟังอยู่นะครับเรื่องราวเนี้ยมันมันเกิดขึ้นมานานตอนที่ผมเป็นเด็กเลย
ครับ ครับ
ครับคือโค้งน้ำอ่าผีดุเนี่ย ที่บ้านผมเนี่ยมันใช้เรือนะครับ ใช้เรือแล้วคราวเนี้ย อ่าข้างบ้านของผมเนี่ยมันจะอยู่ติดกันระหว่างสองจังหวัดคือ อ่านครปฐมราชบุรีแล้วก็สมุทรสาคร
ครับ
มันเป็นแยกครับพี่
อืม
ตรงนั้นซึ่งโค้งน้ำตรงเนี้ย มันมันเกิดน้ำวนเป็นบางจังหวะพี่
ครับ
ซึ่งเส้นผ่านศูนย์กลางของน้ำวนเนี่ยมันมีความ ความกว้างประมาณหนึ่งเมตรนะพี่
อืม
คราวเนี้ยตอนเด็กๆครับ คือย่าก็จะบอกตลอดเลยบอกว่าอย่าไปเล่นแถวนั้นนะ เออแต่ผีพายจับขามึงลากลงไปเลยนะเพราะมันเคยมีคนตายพี่มันเคยมีคนตายแล้วคราวเนี้ย
เออ เออเออเออ
เราคือผมเนี่ยจะไปปาพวกลูกมะม่วงลูกมะพร้าวอะไรลงไปเวลามันดูดปุ๊บลงไปพี่มันจะปุ๊บลงไปแต่
อ่า
พอห่างจากนั้นอีกประมาณยี่สิบเมตร มันจะเกิดน้ำวนอีกลูกหนึ่ง
เออ
ซึ่งมันอาจจะเป็นโพรงน้ำก็ได้อะไรเงี้ยแต่เราก็รู้คือคือไม่ลงไปอยู่แล้วเพราะจะไม่รู้เลยว่าข้างล่างมันลึกขนาดไหน
ครับ อืมอืม
คราวเนี้ย เรื่องเนี่ยมันมีว่า ตอนนั้นนะผมเป็นเด็กมากเลยจำได้ว่าหนังเรื่องภูตพิศวาสพี่ทัศน์พี่นิ้งกำลังดังๆนะพี่
ครับ ครับ
คือผมกลัวผีมากเลย
อืม
และคราวเนี้ย ในวันนั้นนะอาผมเนี่ย เขาเรียนปวสไง
อา
แล้ววันนั้นน่ะ พาเพื่อนมาด้วยประมาณสามคน
ครับ
พามาบ้านนะเลิกเรียนมันเป็นวันศุกร์นะครับ คราวนี้ผมก็อยู่ที่บ้านอ่าที่บ้านสวนนะผมก็อยู่ที่บ้านก็เห็นว่าเพื่อนอาเขามาอย่างเงี้ยแกก็ให้ใช้ผมแบบไปซื้อของซื้อน้ำอะไรมาให้กิน
ครับ
คราวนี้จังหวะที่โตก็กำลังคุยกันอยู่ตอนนั้นประมาณสัก หกโมงกว่าแล้วครับเริ่มจะจะขอตัวกลับกันไปแล้วเพราะว่า
อา
บ้านผมใช้เรือไง
อืม
มันจะต้องขับเรือหางยาวด้วย
ครับ
อ่ะคราวนี้จังหวะนั้นน่ะที่ผมเห็นเขาคุยกันอยู่ ผมก็เห็นลูกหมาเนี่ยมันอยู่บนเปมันเป็นเปควายอะพี่
อืม ครับ
อ่ะผมก็จะไปอุ้มลูกหมาออก อ่ะแล้วคราวนี้ผมก็ไปนั่งแล้วก็ลูบลูบอ่าน้องหมาอยู่บนเป
อืม
จังหวะนั้นมันมีงูกระโดดมากัดขาผมตัวหนึ่ง
อุ๊ย
กัดปุ๊บแต่คราวนี้ผมตกใจผมไม่เห็นตัวงูพี่ผมก็ร้องลั่นเลยบอกว่างูกัดครับ
เออ
คราวนี้อาผมเนี่ยกับเพื่อนๆแกก็ลงวิ่งลงมา อย่างเร็วเลยพี่
อืม
ลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยแกรัดคือผมโดนกัดตรงประมาณ น่องอะพี่
ครับ
แกมารัดตรง โหโคนขาผมเลยอะ
เออ
ในใจตอนนั้นก็คือมาคิดย้อนหลังผมคิดโหรัดขนาดนี้ ทำไมรัดเยอะจังเลยกัดตั้งไกลอย่างเงี้ยเออถ้าตัดขานี่มันต้องตัดเยอะเลยไหมเนี่ยประมาณคือเราเป็นเด็กอะครับพี่
เออ ครับ เออ
คราวเนี้ย ก็รีบ เอาเรือเพราะว่ามันต้องใช้เรือ
ครับ
คือรัดเสร็จปุ๊บยาก็โวยวายเลยหลานโดนงูกัดต้องรีบเอาไปโรงพยาบาลนะเนี่ย คราวนี้ก็เลยต้องไปเติมน้ำมันเป็นเป็นน้ำมันตวงอ่ะพี่เรือหางยาวอ่ะพี่
อืม ครับ
ซึ่งจะเป็นเรืออ่าโรแท็กเก้าพี่ความเร็วของมันก็ อ่าถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยอาจจะประมาณสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ถ้าเกิดเป็นรถนะที่เราขับกันประมาณนั้นความเร็วของเขาได้แค่นั้น
ไม่ได้เร็วไม่ได้ เออ ครับ
ครับ ก็คราวนี้จะไปอ่า เอาน้ำมันตวงเพื่อจะใส่เรือเพื่อจะต้องไปหาหมอซึ่งมันไกลมากพี่
ครับ
ไกลเลยแหละฮะจากบ้านผมเนี่ย ไปที่นั่นเกือบยี่สิบโลถ้าใช้เรือไปนะ
อืม อืม
แต่คราวนี้อ่าที่ร้านค้าที่มีน้ำมันตวงเนี่ยเขาปลูกสวนพริกครับเป็นพริกขี้นกสวนนะฮะ
ครับ
เอายายเขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวโดนงูกัดเหรอเขาก็ดูดู อ่างูมันมันปากมันค่อนข้างห่างไงแกก็เลยกระโดดไปแล้วไปเอาพริกมาแล้วก็เอาให้ผมกำมือนึงบอกใส่ปากมันที่โดนกัดเมื่อไหร่เมื่อกี้
เออ เออ
บอกเคี้ยวเลยผมก็เคี้ยว
<chuckles> เคี้ยวพริก
คือเคี้ยวแล้วเผ็ดนะพี่อ่ะมันเผ็ดไงพอเผ็ดเสร็จปุ๊บก็เฮ้ยไม่ต้องไปแล้ว
เออถูก ใช่ อ้าว
ไม่มีพิษหรอกเผ็ดใช่ไหมเออผมเผ็ดจนแบบว่าเผ็ดไปประมาณสักสิบนาทีอ่ะพี่
เออ
อ่ะคราวเนี้ย ก็กลับมาครับไม่ไปแล้วคราวนี้ย่าก็ถามบอกเอาเป็นไงไม่พาหลานไปอ่าเขาบอกว่าอ๋อ อ่ายายร้านค้าเขาบอกว่าไม่ต้องไปแล้ว
เออ
ยายเนี่ยมันโดนกัดน่าจะเป็นงูกินปลาหรือเปล่าไม่เห็นตัว
อืม ครับ
อ่ะคราวนี้ก็จบตรงนี้ไปก็ คราวเนี้ยเขาก็ต้องไปส่งเพื่อนเขาครับพี่
อืม
อ่าเพื่อนเขาที่มาด้วยสามคนเนี่ยคือจะไปนอนบ้านเพื่อนต่ออีกคนนึงเพราะเป็นวันศุกร์คือไม่ได้นอนกับอาผม
ครับ ครับ
คราวเนี้ย ก็บอกว่าเฮ้ยแจ็คเดี๋ยวมึงไปฉายไฟให้อาหน่อย
อา
ก็คือมันจะต้องฉายไฟคือขับเรือหางยาวแล้วก็นั่งกันไปเนี่ยเขาจะให้ผมนั่งหัวเรือ
ครับ
เรือนี่ความยาวประมาณสิบสองศอก ครับแล้วมันจะต้องผ่านคุ้งน้ำเนี่ย
อืม
เพื่อจะไปส่งกับอา ทาง เพื่อนเขาที่อยู่บ้านห่างไปอีกไกลเหมือนกันเพราะว่าที่บ้านเพื่อนเนี่ยเขานัดกันว่าที่เขามาเนี่ยเหตุผลก็เพราะว่า
อา
มันมีงานชาโดว์งานสตริงพี่
ครับ
ที่บ้านเพื่อนเขาอะ
อืม
เออแล้วคนนี้เขาเป็น เขาจะปเป็นเรียนปวสใช่ไหมเขาก็เป็นแบบอ่าค่อนข้างแบบว่าอยากไปเที่ยวอยากไปเต้นอะไรประมาณนี้ไงครับ
ครับ อา
ซึ่งย่าบอกว่าไม่ต้องเอามันไปหรอกมันโดนงูกัดมาไม่ต้องหลานไปหรอก ถึงอาผมเป็นคนที่แบบค่อนข้างดุ
ครับ
เขาบอกมันไม่เป็นไร ไม่ต้องสำออยเลยไปฉายไฟให้เลยคือถ้าไม่ฉายไฟเนี่ยผมโดนเตะตูดอะไรประมาณนี้ครับ
อา
ผมมากลัวผีมากพี่เพราะว่าวันนั้นมันมีละครเรื่องที่ผมบอกเนี่ยแหละ
ครับ
แล้วผมก็กลัวแบบขึ้นสมองเลยผมผูกลางคืนแล้วก็ต้องไปด้วย แล้วยิ่งประวัติไอ้ทางนั้นนะก็คือเราไม่เคยคิดจะไปเลยด้วยซ้ำไปพี่
ครับ
คราวนี้ก็ขับเรือกันไปพี่ขับผ่านในคุ้งน้ำไปละไปจนไปถึงไปถึงที่ที่บ้านของพี่คนเนี้ย
อืม
ซึ่งบอกว่าเป็นเพื่อนของอาผมเนี่ย
ครับ
อ่ะคราวเนี้ยก็เอาเรือไปผูกไว้มีกุญแจล็อกด้วยแต่เขาบอกว่าให้ผมมารอที่เรือมันเป็นท่าน้ำท่าน้ำเนี่ยก็คือคลองเนี่ยกว้างเนี่ยน่าจะยี่สิบเมตรกว่าพี่คือเรือสิบสองศอกสามารถวนแล้วกลับได้เลยโดยที่ไม่ต้องถอยและถอยหลังกลับครับ
อา ครับ
ครับคราวนี้พอจอดเรือเสร็จปุ๊บเขาก็ไปแล้วก็เอาเงินไว้ให้ผมยี่สิบบาทบอกอ๋อถ้ามึงมัน <coughs> โทษพี่ถ้ามีงานตรงเนี้ยก็คือเขาอาจจะขายของหิวอะไรก็เดี๋ยวไปซื้อกินกันละกันอยู่ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวอามา
อืม ครับ
ก็คือทิ้งผมเลยอะ
อืม
คือขับมาตั้งไกลนะพี่ขับมาไกลมากเลยผมว่าน่าจะใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอะถึงบ้านเพื่อนแก
ครับ
แต่ให้เราเฝ้าเรืออย่างนี้ไงผมก็คิดเอาทำไมไม่เอาผมไปด้วยอะ
อืม
อืมคราวนี้แกก็ไปโดยทิ้งผมไว้ที่เรือคราวนี้ผมก็นั่งอยู่ตรงหัวเรือใช่ไหม
ๆ ครับ
ผมก็ดูน้ำไปน้ำมันค่อนข้างไหลแรงอะพี่
อา
ในใจคิดเฮ้ยถ้ามีผีพายออกมาแล้วดึงเราลงไปทำไงวะเนี่ย
เออ ตามที่ยายเราบอก
ผมก็เลย
ครับ
อืมผมก็เลยเฮ้ยขึ้นไปอยู่บนบกดีกว่า
เออ
แล้วไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ด้วยผมก็เดินขึ้นไปปุ๊บอ่ะก็มีเงินยี่สิบบาทนี่แหละก็ตอนนั้นมันเป็นแบงค์สิบนะพี่เป้แบงค์สิบ
อืม ครับ
อ่าใช้แบงค์สิบก็คิดว่าจะเดินไปดูเขามีงานอะไรกันแล้วก็มีของขายเยอะแยะเลยอืมผมก็เดินไปคราวนี้ผมก็เดินไปเรื่อยๆคือเพิ่งเล่าอีกอย่างหนึ่งคือบ้านเนี้ยจะเรียกว่าบ้านเหนือหรือบ้านใต้ก็ได้พี่ซึ่ง
อืม
ไม่เกี่ยวอะไรกับบ้านผมเลยเพราะบ้านผมเนี่ยห่างไกลจากเขาขนาดขับเรือประมาณครึ่งชั่วโมงพี่ดูคือไม่มีส่วนร่วมกับเขาแล้วครับ
ครับ อืม
แต่ไอ้ที่เนี้ยเรียกว่าบ้านใต้กันแล้วกัน
ๆ ครับ
พอผมขึ้นไปจากเรือเด็กบ้านใต้เนี่ยก็คิดว่าผมมามาจากบ้านเหนือ
เออ
คือมันไม่รู้ไงว่าผมมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยซึ่งตอนนั้นน่ะผมก็เป็นเด็กประถมแบบอ่ามันอยู่ประมาณปปสี่ได้มั้งพี่ประมาณนั้นแหละครับประมาณสักสิบขวบได้อ่าก็มันมีเด็กรุ่นราวคราวเดียวกับผมเนี่ยสี่ห้าคน
ครับอืมๆ อา
มันชี้หน้าผมเลย
อุ๊ย
อ่ามันชี้ผมแล้วคราวนี้ผมเดินอยู่คนเดียวด้วยผมคิดว่าจะมาซื้อของกินรออาเฉยๆไง
ครับ
ชี้หน้าเสร็จปุ๊บผมก็ไม่มองหน้ามันหรอกเดี๋ยวมันท้าต่อยท้าตีไม่อยากสู้ใครด้วยผมตัวเล็กไงพี่แต่ก่อนตอนตอนเด็กๆตัวเล็กนะมันมาโตตอนอืมคราวเนี้ยพอสักพักหนึ่งอ่ะมันเดินเข้ามาแล้วก็มีผู้ใหญ่เดินตามมาด้วยคนหนึ่ง
อืม ครับ อา
มันบอกว่าเองใช่ไหมที่ขโมยจักรยานไป
อืม
พูดอย่างนี้นะ
ครับ
ซึ่งผมอ่ะเพิ่งขึ้นมาจากเรือแล้วก็เดินเล่นคือผมไม่รู้เรื่องเลยอ่า
ครับอืม
มึงเป็นลูกใครเราถามอย่างนี้ผมก็อ๋อผมมากับอาครับผมผมไม่ได้ขโมยไปนะครับเนี่ยเรือผมจอดอยู่ข้างตรงท่าน้ำนี่เลยครับ
เออ ๆ
สรุปว่าไอ้ไอ้เด็กสี่ห้าคนนั้นน่ะมันต่อยหน้าผมเลยหมัดหนึ่งอ่ะพี่
โอ้โฮต่อยเลยเออ
โดยที่โดยที่ยังไม่ได้ คือเราบอกว่าเราไม่ได้ขโมยนะพอต่อยเสร็จปุ๊บคราวนี้ผมก็ไม่กล้าสู้ดิมันตั้งหลายคนมีผู้ใหญ่ด้วยผมต่อยเสร็จปุ๊บคราวนี้มีผู้ใหญ่อีกคนหนึ่งอยู่ข้างหลังนั้นเขามาห้ามเฮ้ยทำอะไรกัน
อืม ถูกใช่ เอ อ
แล้วเป็นผู้ใหญ่ของกลุ่มนั้นนะพี่
ๆ ครับ
คนนี้ผมเจ็บแล้วไงแต่ผมก็คือผู้ใหญ่คนนั้นใจดีมากเลยบอกทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่าเขาก็มาดุด่านะเอาเป็นไงคือเรื่องราวทั้งหมดเขาคุยกันฝ่ายเดียวอ่ะพี่
อือ ๆ
จนอาผมอ่ะแกเดินกลับมาซึ่งมันก็ใช้เวลาเพื่อตอนที่ผมเดินเล่นอยู่นะจะขึ้นเรือนะผมว่าน่าจะใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาทีได้หรอครับ
ครับ
เขาบอกว่าพอมาเสร็จปุ๊บก็มาเจอคราวเนี้ยแกเดินกลับมาแค่สามคนนะเพราะว่าอ่าเพื่อนเพื่อนเขาที่คนที่ที่มาส่งอ่ะไม่ได้มาด้วย
อืม ครับ
ก็คือเพื่อนแกมาสามคนนะครับ
อืม
ตัวละครนี้นะรวมทั้งอาผมเป็นสี่ผมเป็นห้านะ
ครับ
มาส่งพี่คนนี้ไปแล้วคนหนึ่งที่ว่าอ่าบ้านเขาอยู่ที่นี่ก็เดินกลับมาคือเหลืออาผมกับเพื่อนอีกสองคนแล้ว
ครับ
คราวนี้ก็ก็เดินมาเสร็จปุ๊บเห็นว่าผมเนี่ยอยู่ในกลุ่มแบบกำลังนั่นเลยแล้วในใจแกก็เด็กช่างด้วยก็คือก็ไม่กลัวเหมือนกันแล้วก็เข้าไปถามเรามีอะไรกันครับ
อืม
ผมอ่าเขาได้บอกว่าเด็กมันเข้าใจผิดกัน
อืม
ปุ๊บแล้วคราวนี้เห็นผมกุมหน้าอยู่เป็นอะไรแจ็คเป็นอะไร
ครับ
ผมโดนต่อยครับใครต่อยมึงผมก็ชี้อันนี้ต่อยผม
เออ
เอาพี่ทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะเพราะอาผมก็อายุประมาณสักยี่สิบอะตอนนั้นอะ
ครับ
แต่พวกนั้นน่าจะอัพแล้วยี่สิบสี่ยี่สิบห้าถึงสามสิบก็มียุ่งใหญ่อะครับ
อืม อืม
เออก็คือมันต่างต่างวัยกันมากเลย
ครับ
พี่ทำอย่างนี้ได้ไงครับอ่าหลานผมทำอะไรผิดซึ่งได้คุยกันนะเพราะเราอันนี้ไปสามคนไงคราวนี้สักพักหนึ่งพี่ในจังหวะคุยกับอ่าปรับความเข้าใจผิดกันแล้วปุ๊บคราวนี้อ่าผมบอกว่านั้นให้หลานผมต่อยอันนี้คืนทีหนึ่งได้ไหม
อืม เออต่อยคืน
พูดงี้เลย
เออ
แล้วสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นพี่รู้ไหม
อะไรครับ
เพื่อนผมอีกคนหนึ่งที่ไปส่งอ่ะแกเดินกลับมาพร้อมกับพ่อของแก
อา ครับ
และพ่อของแกคนนี้นะพี่ที่ผมไม่อยากเล่าคือที่ที่พี่คนเนี้ยเดี๋ยวผมจะเฉลยทีหลังอ่ะ
อือ ๆ
ก็คือเป็นคนบ้านอ่าแกเป็นคนที่นั่นหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะบอกให้ก็คือสุดท้ายพอพ่อของพี่คนเนี้ยเดินมาสรุปว่าพวกนั้นกลัวหมดเลยครับ
ครับ อืม
แล้วแกบอกว่าเอาเป็นอะไรกันนะลูกเรื่องราวก็ผมก็เล่าไปแล้ว
ครับ
แกก็บอกไอ้ให้เด็กคนที่ต่อยเนี่ยออกมาอย่างนี้แล้วให้ผมต่อยคืนผมก็ซัดเข้าเต็มแรงผมเหมือนกันน่ะ
เออ เอาเลยเออ
เออผมใส่เสร็จปุ๊บแล้วก็ไอ้พวกนั้นก็เอาจกๆกันไปเด็กมันต่อยกันไม่มีอะไรหรอก
ครับ
อ่ะพอเสร็จปุ๊บเนี่ยจังหวะที่ยี่สิบนาทีเนี่ยที่เขาไปคุยกันเนี่ยเดี๋ยวก็จะกลับมาย้อนมาที่ผมจะเล่านะ
อืม ครับ
คราวนี้ก็สรุปว่าพอเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเรื่องเนี้ยมันอาจจะอยู่ในความสายตาของเด็กบ้านเหนือที่เป็นคู่อริกับเด็กบ้านนี้อยู่ด้วย
อือ ๆ
อ่ะคราวนี้ก็ลำลากันสรุปว่าเพื่อนอีกสองคนที่มาด้วยกันเขาตัดสินใจที่จะอยู่กับเพื่อนคือตอนไปห้าคนขากลับผมกับอาสองคนคือผมต้องไปส่งไฟข้างหน้าพี่
ครับ
อ่าเพื่อกลับแล้วก็อาจจะบอกนิดนึงก่อนว่าขับเรือเนี่ยขับข้างขวานะ
อืม
อ่าถ้าเป็นรถเลนซ้ายเรือข้างขวาคราวเนี้ยเวลาขับเรือเราจะต้องเอาสปอตไลท์ส่องแบบ ให้มันอยู่ข้างทางที่สุด
อา
ให้รู้ไงถ้าเกิดว่าพี่ขับไปอย่างนั้นเราจะไม่รู้ว่าอาจจะมีเรือสวนมาเราก็ต้องหลบสปอตไลท์ไปอย่างนี้
ครับ
แต่ตอนนั้นนะพี่มันเป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าก็ยังไม่ดึกมากหรอกครับ
อืม ครับ
มันอ่าคราวเนี้ยก็กลับกลับเสร็จปุ๊บอ่าเพื่อนเนี่ยไม่กลับไปนอนด้วยอยู่ละก็ขับไปผมกับอาก็ขับไปผมก็ไปนั่งอยู่หัวเรือเหมือนเดิม
อืม ครับ
ส่องสปอตไลท์ไปแต่คราวเนี้ยอีจังหวะที่ที่จะมารู้ตัวอีกทีคือกะลอนน้ำมันที่เราเตรียมมาด้วยอ่ะ
อา
กะลอนห้าลิตรพี่
ครับ
มันถูกขโมยไป
อ้าว
คือมันจะมีอ่าเรือเนี่ยมันจะมีน้ำมันที่เป็นถังอยู่ใต้กับใต้กับอ่าเครื่องอ่ะ
ครับ
มันมีตุนอยู่แล้วแต่เราอะซื้อไปอีกแกลลอนหนึ่งเพื่อมันมันขับไกล
สำรอง
อ่าแล้วก็ถ้ามันดึกๆเนี่ยสามสี่ทุ่มเนี่ยถ้าเกิดว่าจะไปน้ำมันตวงหลอดเงี้ยจะไปมันเป็นท่าน้ำจะไปเคาะเขาขอซื้อไง
ครับ อืม
บางทีเขาไม่ขายให้เขาเขาเขาไม่ตื่นขึ้นมาไง
อืม ปิดร้านแล้ว
คราวนี้ก็สรุปว่าต้องลุ้นพี่ลุ้นว่าว่าน้ำมันในเรือเนี่ยมันจะพอกลับถึงบ้านหรือเปล่าคือตอนนั้นนะ
ครับ เออ ๆ
เออก็คือเฮ้ยแจ็คมึงเฝ้าเรือยังไงวะน้ำมันหาย
เออ
ซึ่งตอนแรกอะไม่รู้เพราะว่ามันเกิดเรื่องนี้มาปุ๊บเราก็อ่าไม่สังเกตหรอกอ่าขับไปคราวนี้พี่ขับไปจนถึงประมาณครึ่งทางได้ผมบอกเลยว่ามียี่สิบโลอ่ะพี่ขับจนไม่ก้นเลยเพราะว่าเรือมันก็ขับได้ไม่เร็วเหมือนรถแต่ยี่สิบโลนี่ถือว่าไกลมาก
ใช่ อือ ๆ ครับ
ผมส่องสปอตไลท์อยู่
อืม
ผมสังเกตว่ามันมีใครบางคนวิ่งอยู่
ฮะ
ข้างตลิ่งพี่
วิ่งอยู่
ใช่แล้วคำนี้เข้ามาในหัวผมเลยคำว่าวิ่งป่าราบจริงๆไม่ใช่คนหรอกพี่
เฮ้ย
มันวิ่งขนาดว่ากอไผ่มันวิ่งทะลุเลยพี่
บ้า คือ คือ
จริงๆครับ
วิ่งอยู่ข้างคลองอะเหรอ?
ใช่เราเรือเราไปเรือเราก็ด้วยความเร็วประมาณสี่สิบกิโลเนี่ยเนี่ยเราขับเต็มที่แล้วอะ
เอ
รอแท็กเก้าอะพี่อ่าเรือรอแท็กเก้านะอ่าแล้วก็ข้างเนี่ยเราเลนขวาเนี่ยไอ้ข้างเลนขวาของผมเนี่ยซึ่งห่างจากอ่าตลิ่งเนี่ย
อ ๆ ๆ อืม
ขับเบียดกันนะไม่เกินสามเมตรหรอกก็คือตลิ่งก็สูงขึ้นไป
ใช่
วิ่งกับเรือเนี่ยคือเร็วกว่าอ่าแต่ไม่แซงหรอก
โอ้โฮ
วิ่งเร็วจนตาผมเนี่ยเหลือบอยู่ข้างแล้วแต่ผมไม่กล้ามอง
เออ ๆ ๆ
อยู่ข้างผมนะแล้วผมฉายไฟอยู่อาผมต้องเห็นแน่นอนเพราะอาผมเป็นคนขับอยู่ข้างหลังผมั
คร บ ๆ
อ่าเรือสิบสองศอกห่างกับผมนี่ประมาณสี่ห้าเมตรอ่ะแกก็ใส่เต็มที่เลยนะ
อา
แต่ว่าอ่ะคนนี้ก็ขับไปก่อนปุ๊บคราวเนี้ยพอขับเสร็จปุ๊บพอจะไปถึงใกล้จะสิ้นสุดแล้วพี่เสียงมันเหมือนคนกระโดดน้ำมาตูม
อืม อืม
ตูมไปก็คิดว่าในใจอ่ะไม่ต้องอะไรเลยผมอ่ะกลัวผีขึ้นสมองเลยพี่
อืม ครับ
ผมว่าคิดในใจแล้วว่าต้องเป็นผีไปแน่ๆเลยเพราะ
เออ
เราดูละครผีด้วยไงผมกลัวอยู่แล้วอ่ะผมก็ฉายไฟอย่างเดียวทำหน้าที่ตัวเองไป
อืมอาๆ ครับ
จนหลุดจากตรงนั้นไปพี่ ก็ใกล้ถึงใกล้จะถึงโค้งน้ำนั้นนะน้ำมันหมดพี่
ครับ โอ้โฮ
มันต้องหมดตรงนั้นด้วย
จังหวะ เออ เอาสิ
ใช่พี่
เออ
แล้วคนเนี้ยพอน้ำมันหมดเสร็จปุ๊บก็ต้องยกเรือมันเป็นอ่าเรือหางยาวใช่ไหมพี่ต้องยกเครื่องแล้วเอาเอาเอาเชือกอะมาคล้องเพื่อจะไม่ให้ใบพัดมันลากับน้ำไว้
ถูก เออ
ต้องพายพี่
ถูก ต้องพายแล้วอา
คราวเนี้ยนะไม้พายอ่ะมีอันเดียวก็คือผมอ่ะไม่ได้พายอยู่แล้วเพราะผมมันตัวเล็ก
อา ครับ
อ่าอ่าก็ต้องไปคือลักษณะพายคือพี่ต้องไปตั้งอยู่บนหัวเรือ
อืม
ยอดของหัวเรือเลย
ครับ
และก็จ้วงไม้พายลงไปให้ตรงกับใต้ท้องเรือ
เออ
จะซ้ายขวาก็ได้ขอให้เรือไปเร็วที่สุดอ่ะ
ครับ
จะซ้ายสองทีขวาสองทีก็แล้วแต่แต่ว่าอ่าผมก็ไปนั่งเป็นกำลังใจให้แกอยู่ที่คือจับ
โอ้ โคตรเหนื่อยเลยนะ
อยู่นั่นที่เครื่องอ่ะพี่อ่ะ
ครับ เออ
คราวเนี้ยพอไปถึงโค้งที่เป็นสามแยกที่ว่าเป็นน้ำวนนะพี่
อืม ๆ
สปอตไลท์ผมเนี่ยนอกจากนั่งผมจะต้องฉายไฟทางซ้ายขวาแวบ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 ไปด้วยนะพี่เพื่อจะให้เห็นทางด้วยนะครับ
เออ ครับ
จังหวะที่ผมฉายอ่าฉายไฟลงไปพี่อ่าลงไปในน้ำอ่ะมันเหมือนกระจกแล้วมันกระเด้งขึ้น
ครับ อา
มีหัวผู้หญิง
เฮ้ยเฮ้ย
ลอยน้ำลอยบนน้ำนะตรงโค้งนั้นนะพี่
เออลอย
ประมาณคางอ่ะประมาณคางอ่ะพอผมฉายไปโดนโดนอ่าไอ้สปอตไลท์อ่ะแค่นั้นนะพี่ปุ๊บมันมุบปุ๊บลงไปแบบน้ำเป็นวนกระจายเลยนะน้ำวงอ่ะแบบกระเพื่อมอ่ะ
เออ เออ
สี่ทุ่มกว่าตอนนั้นไม่น่ามีห้าทุ่มอ่าผมไปถึงตรงนั้นประมาณห้าทุ่มอ่ะพี่ไม่มีใครมาเล่นน้ำแน่นอน
ครับ เป็นรูปมะพร้าว
นั่นคือ
เป็นรูปมะพร้าวหรือเปล่าคุณแจ็ค
อ่ะอ่ะ ครับ อะไรนะครับพี่
เป็นรูปมะพร้าวหรือเปล่า? เออ
ไปพี่ตาผมอะหรือว่าอาจจะเป็นว่าว่าผมดูหนังผีเยอะก็ได้แต่ว่าผมเห็นแล้วอาเนี่ยคือผมฉายอยู่ข้างหลังแล้วคราวนี้อาพายอยู่ข้างหน้า
เห็นเลย เออ
อายิ่งตัวเห็นเลย
อื้อฮือ
อืมตัวเห็นเลยคราวเนี้ยแต่ไม้พายอยู่ในมือแกไง
เออ ๆ
แล้วคราวเนี้ยเรือมันเรือมันจะเชิดจากน้ำขึ้นมาเนี่ยอาคิดว่าน่าจะประมาณศอกหนึ่งประมาณศอกหนึ่งอะพี่จากข้างหน้านะแล้วเราเราคนตัวใหญ่แล้วไปไปนั่งขยุ่มอยู่ข้างหน้าหน้าเรือด้วยอะคราวนี้มันประมาณศอกหนึ่งอะก็คิดว่าง่ายๆเลย
อืม ครับ อืม ใกล้ ๆเลย
ถ้าผีพายตัวนั้นมันชุบมาแล้วก็ดึงขาเนี่ยก็ร่วงลงไปเลยนะ
เออ ใกล้มาก
แต่เห็นแค่นั้น
ครับ
อ่ะจนพายกลับไปอีกประมาณเป็นกิโลอ่ะจนถึงบ้าน
อื้อฮือ
เรื่องนี้จบไปแล้วนะพี่เอาเรือเข้าอู่อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะว่าก็ขึ้นไปก็นอนผมมันไม่ได้อาบน้ำเลยตอนนั้นก็ไปถึงอ่าประมาณสักเที่ยงคืนนี่แหละครับ
ครับ อืม
ทุกคนนี้จบไปแล้วพออีกวันหนึ่งคราวนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ผมจะสรุปแล้วนะพี่
เออ
อ่าก็คืออ่าพ่อของพี่คนนั้นนะแกหนีคดีมาเนี่ย
อา
เกือบจะยี่สิบปีแล้วครับ
ครับ
แล้วแกเนี่ยเป็นเพื่อนกับ กับนักเลงคนหนึ่งที่ถ้าพูดชื่อไปแล้วเนี่ย คนน่าจะรู้จักทั่วประเทศด้วย
อื้อฮือ
แล้วสิ่งที่แกได้ไปเจอตรงนั้นนั่นก็คือ เพื่อนคนนั้นที่แกรักเนี่ยได้ให้แว่นรีแบนเลแบนนะพี่ไว้อันหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยเป็นเพื่อนรักซื้อให้เขาเลย
Ray-Ban เออๆ เฮ้ย
ใช่ครับ
เออ
แล้ว คราวนี้อาผมเนี่ยมีพระ อยู่ในคอไปเยอะ
ๆ ครับ
แกชอบพระเครื่องมากเลย แล้วแกรู้ว่า จะไปเนี่ยแกถือ
อืม
ตะกรุดโทน มา เพื่อจะเอาให้อาผมเนี่ยตอนที่จะลงเรือที่ว่ามาเจอผมโดนต่อยอ่ะ
อา
แกบอกว่าเออ ก็คือเรื่องเนี้ย ที่เป็นเรื่องราวมาได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเพื่อนของที่เป็นลูกชายของแกเนี่ยมาเล่าให้อาผมฟังอีกทีนะถึงผมถึงสรุปเรื่องนี้ได้นะพี่
ครับ
อ่าคราวเนี้ยบอกว่าเอ้ย ไอ้ทางที่จะกลับไปเนี่ย ตอนนี้มันยังอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อืม
แต่เอาตะกรุดเนี่ยติดตัวไป ที่เขาเล่าให้ฟังก็คือ
อืม
คนที่วิ่งแข่งกันนั้น เป็นเพื่อนรักกับแกที่ตายไปนะ
เฮ้ย
โดนฟันคอตายนะพี่อันนี้อันนี้เป็นผีหัวขาดเลยนะ
เออ
ใช่ที่วิ่งที่ผมบอกว่าวิ่งทะลุป่าอะไรเนี่ยแต่ว่าผมมันไม่กล้าหันไปมองหรอกไม่เห็น แต่เขาบอกว่าเพื่อนเขาเนี่ยสมัยที่เขา
อืม ๆ
เขาชอบเล่นไฮโลมากพี่
ครับ
กับเพื่อนเขาเนี่ยแล้วก็เพื่อนคนที่ตายนี้ด้วยนะชอบเล่นไฮโลแล้วก็ไปหมดเลย
อืม เออ
แล้วก็จะได้เมีย ตรงนั้นอ่ะ เขาไปติดพันสาวคนหนึ่งที่อยู่เนี่ย มันเป็นระหว่างทางนะพี่เนี่ย
อืม ครับ
คนที่ไปเล่นไฮโลเนี่ยที่เป็นผีคนนั้นอ่ะตายไปเป็นเพื่อนของแกเนี่ยแกบอกเอาตะกรุดนี้ไป
เออ
เพราะว่าตะกรุดเนี่ย มันเป็นคน ให้พ่อมา
อืม
เป็นตะกรุดของผีคนนั้นอะ
เออ
พศอ่าเพราะเรื่องนี้เกิดสอบพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดพี่ผมจำได้ดีเลย
ครับ
ครับแล้วคราวเนี้ยอ่า ปุ๊บพอจับอ่าจับใจความได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บก็คือ แกก็บอกว่า ผี
อืม
ไอไอผีไอผีอ่าโค้งโค้งน้ำเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็คือผมก็สรุปอีกทีหนึ่ง ซึ่งเราเจอแค่นั้นคือผมเจอแค่สองเวอร์ชันนี้ที่ว่าเป็น
อา
เจอเจอจริงๆเนี่ยแต่ก็ต้องไปถามกับย่าอีกที
เออ
ซึ่งทำไมย่าไม่อยากให้มาซึ่งปกติแล้วก็คือเขาก็ไม่อยากให้เด็กลงไปเล่นน้ำหรอกกลัวจมน้ำตาย
ครับ อืม
เอออาจจะไม่มีผีจริงๆก็ได้แต่จริงๆแล้วมันมี มันมีแล้วมันมีคนตายด้วยแล้วก็น่าจะเป็นคนที่เคยตาย
อืม
ตรงนั้นตอนที่ย่าผมเป็นสาวๆเหมือนกัน
มาก่อน อืมๆ ครับ
อ่าครับ ก็เล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังว่าเจออย่างนี้เขาบอกเออที่หลังก็อย่าไปอีกแล้วกันกลางค่ำคืนน่ะ
เออ
แล้วน้ำคือ พวกน้ำพวกอะไรเนี่ยไม่มีใครเขา ไปเล่นหรือไปหาแถวนั้นอยู่แล้วครับมันก็เป็น
ครับ
เนี่ยแหละครับก็เป็นเรื่องราวที่ผมเจอมาคิดว่า เฮ้ยเจอเจอแบบนี้จริงๆแต่ว่าถ้าเรา ไปเล่าเนี่ย
อืม
ผมจะลำดับเหตุการณ์ให้มันให้มัน เพราะว่ามันเจอแค่แป๊บแวบเดียวนะพี่แต่คิดว่าตาไม่ฝาดไม่ฝาดแน่นอน
เออๆครับ
เนี่ยแล้วผมจะเอามาเล่ายังไง
เออ
เราเรื่องเป็นยังไงผมต้องข้อมูลยังไงคือเนี่ยข้อมูลที่ผมได้มาทั้งหมด
ๆ โอ้โฮ
แล้วกับย่าด้วยก็
ครับ
ก็จะรู้ว่าเนี่ย ถ้าจะเป็นคนมาว่ายน้ำห้าทุ่มก็อาจจะเป็นไปได้แต่แต่มันเป็นไปไม่ได้ก็คือว่าตรงนั้นเป็นน้ำวนซึ่ง
ใช่
ซึ่งไม่มีใครไปอยู่แล้วถ้าตอนกลางวันก็ไม่มีใครอ่ะพี่
เออๆครับ
ก็สรุปได้เลยว่าสิ่งที่ย่าพูดมาตลอด
เรื่องจริง
ก็คือมันเป็นความจริง
อืม
ครับผม
นั่นก็แปลว่า ตอนที่เราขากลับ ถ้าไม่ได้ตะกรุดอันนี้
ก็อาจจะโดนหลอกเต็มๆเลยครับ
ไม่รู้จะเป็นยังไง หรืออาจจะมากกว่านั้น
ใช่ครับ
เพราะว่าสิ่งที่คุณแจ็คเล่ามา
น่าจะ
ไม่ว่าจะเป็นเรือหางยาวอะไรก็แล้วแต่ผมนึกออก เพราะผมก็เคยอยู่
ครับ
อยู่ในเรือแบบนี้เหมือนกันนะครับเรือหางยาวในสมัยนั้นเขาต้องใช้คำว่าเป็น
ครับ
เป็น เป็นพาหนะสำคัญที่สุด
ฐานะเลย
ที่สุดเลยนะครับ
ครับผม
จะใช้คำว่าเป็นเรือวินเลยก็ได้ ก็ได้นะ คือจะมีการ อ่า เขาก็เรียกว่าเหมือนกับรับจ้าง เรือรับจ้างเลย เรือหางยาวรับจ้างแบบนี้บ้านผมเนี่ยจะมีเหมือนกัน แล้วพอตกกลางคืนเนี่ย เขาต้องมีคนเฝ้าเรือ หนึ่งเลยอาจจะมีถูกลักขโมยน้ำมันหรือเครื่อง
ครับ ใช่
เครื่องยนต์เนี่ย เครื่องเรือเนี่ยไปก็มี
ครับแล้วมันเป็นมันเป็นวันงานที่เขามีงานกันด้วยไงเราก็ไม่รู้ไงว่าเอออาจจะมาหรือเปล่าแล้วก็ทั้งสองบ้านเนี่ยเขาไม่ถูกกันด้วย
ถูก ใช่ แล้วก็ที่สำคัญเลย
อืมครับ
คน บางคนบอกว่า เฮ้ย ทำไมต้องมีสปอตไลท์ฉายอยู่หน้า หน้าเรือ ต้องมีครับ เพราะหนึ่งเลย มัน มัน มันมืดมาก
ครับ
มันมืดนะครับ มันมืดมาก เวลาสัก สามสี่ทุ่มเนี่ยหรือมากมัน
ครับยากมากครับ
มันมอง มันมองยาก แล้วก็คือ แล้วเวลาเรือมันวิ่งเนี่ย เสียงบางทีมันจะดัง มัน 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 มันจะได้ยินอะไรไม่ค่อยได้ชัดเจนหรอก
ครับ
แล้วข้างทางเนี่ยนะ โอ้ย บางทีผมไม่กล้าส่อง จริงๆผมไม่กล้าส่องนะ
คือเราส่งแบบคือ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 เราไม่ได้แบบถือแบบ แบบว่าให้มันตรงดิ่งเลยนะพี่ถูกไหมฮะ
เออ เข้าใจ
คือพี่ต้องตบมาหน่อยนึงให้มันเห็นยอดหญ้าข้างทางนิดนึงปุ๊บแล้วก็เข้ามาทางเหมือนเดิมตบซ้ายตบขวาคือต้องตบให้มันเออเนี่ยทางเราไปทางนี้นะเพราะมันดำหมดเลย
เออ ถูก
น้ำนี่มันก็เป็นสีดำ
ที่ ที่ผม
แล้วก็เลยก็ต้องตบมาครับนั่นแหละมันจะเห็นนะครับ
ที่ผมบอกว่า ที่ผมบอกว่าไม่กล้าส่อง เพราะข้างทางมันน่ากลัวกว่าในน้ำอีกนะจะบอกให้ เออ
ครับ
มันน่ากลัวมาก ผมก็เคยส่อง แต่ว่าผมไม่ ไม่ ไม่ ไม่กล้าส่องขึ้นไปบนฝั่ง เพราะว่ามันมีตลิ่ง แล้วก็บาง บาง บางครั้งอ่ะ กลัว กลัวว่าใครจะมาแบบนั่งอยู่บนสะพานเงี้ย
ครับ แล้วผี
เออ บางคนเขาเอาสาร
แล้วผีตรงแล้วผีตนนี้นะพี่
ครับ
ผีตนนี้นะผมเสริมอีกนิดนึง
เออ
ก็คือเขาตายเขาเฮี้ยนถึงขนาดที่ว่า ศาลที่เคยมีตรงนั้นน่ะ
นั่นไง
คือศาลที่มันเคยมีกออยู่ก่อนแล้วอ่ะพี่
เออ
เขาบอกว่า ผีผีตัวเนี้ยไปยึดศาลเลยนะ
กำลังจะบอกอยู่เลย เออ
คือไอ้ไอ้ผีของเก่ามาจะเป็นตายโหงหรือจะเป็นเจ้าที่อะไรก็แล้วแต่ตัวเนี้ยแรงกว่า
ครับ อื้อฮื
พี่ จนคนแถวนั้นคือ
อ
ไม่มีอ่าเป็นที่รกร้างละกันครับพี่ถ้าตรงนั้นผ่านไปก็คือว่าก็จะรู้กันอ่ะผมก็รู้อยู่แล้วเพราะว่าทุกคนก็รู้ว่าผ่านกันไปก็ผ่านกลางวันเราก็คิดว่าเออมีนะตรงนี้มันมีแต่จะเป็นต้องผ่านก็ต้องไป
ครับ เออ ครับ
ถ้าถูกหลอกก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาไปแต่วันนั้นน่ะยาก็บอกว่าที่มึงซวยเพราะว่าโดนงูกัดอยู่แล้ว
เนี่ย นี่ไง อื
โดนมันมันน่าจะเป็นเพราะเฮ้ยดูงูกัดด้วยแล้วก็โฉลกสมพงษ์ผมอะเป็นคนเกิดวันพุธกลางคืน
ม เออๆ เนี่ยกำลัง
แล้วอาผมอะ พุธกลางคืนเหมือนกัน
ครับ
แล้ววันนั้นรู้สึกว่าจะเจออะไรที่มันเนี่ย
อืม ๆ
มันเหมือนกับว่ามันจูนกับกับเขาได้พอดีพี่
ครับ เนี่ยพี่กำลังจะบอกเลยว่า
อืม
ที่กำลังจะบอกว่า พูดถึงโยงหิงกับเรื่องศาลเนี่ย กำลังจะบอกว่า บางครั้งอะ บางทีเราส่องไฟอะ หรือว่าบาง บาง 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 อ่า บาง บางบ้านเนี่ยก็จะมีตั้งศาลเพียงตาไว้ตามตลิ่ง ตลิ่งน้ำแบบเนี้ย เขาเชื่อว่ามันมี เขาเรียกว่า บางคนมีเสียชีวิตอยู่ตรงบริเวณน้ำตรงเนี้ย เขามี พี่ก็เลยคิดว่า เฮ้ย ตรงที่คุณ คุณแจ็คเจอเนี่ย ตรงนั้นน่ะกำลังจะบอกว่ามันมีศาลเพียงตา หรือว่ามีสิ่งที่เขาร่ำลือกันหรือเปล่าว่า เคยมีผู้หญิงคนเนี้ยตายมาก่อนหรือเปล่า
อืม
เออ ปรากฏว่าเคยมีจริง ๆ แล้วก็เฮี้ยนมากจนยึดศาลตรงเนี้ยเป็นที่ของเขาเลยเหรอ?
ใช่ครับ ใช่ไม่คือไม่มีอะไรแล้วไม่มีใครให้อะไรกินด้วยพี่
เฮ้ย
ไม่มีแบบใครจะเอาอะไรไปให้กินหรือว่าอะไรมีด้วย
เออ ครับ
ใช่ครับ
เออ นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าไม่ได้ตะกรุดเส้นนั้นไป อาจจะเกิดอะไรมากกว่านี้
ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันพี่อาจอาจจะเป็นด้วยความบังเอิญหรือความเชื่อหรือว่าเขาจะรู้อยู่แล้วหรือไงเพราะว่าที่ไปเนี่ยที่ได้มาก็เพราะว่าเพราะหนึ่งตัวเองดันแบบแฝงพระไปอย่างเงี้ยแล้วก็นักเลงพระบางทีแบบว่าเห็นพระในคอเนี่ยคือจะดูก่อนถ้าคนแบบว่าเป็นแบบว่าเห็นเห็นใครแบบเด็กแขวนพระมาเนี่ย
เนาะ เออน่ากลัวนะครับน่ากลัว อืม ครับ
ถ้าเป็นนักเลงพระอะไรเขาจะดูที่ที่คอก่อนดูพระก่อนที่อะไรเนี่ยคือเป็นคล้ายๆเป็น
อืม
เป็นแบบว่านิสัยไปเลยอ่ะพี่
ครับ
อ่าประมาณนั้นเองแล้วคราวเนี้ยอ่าของอาผมอะแขวนไปสามองค์เขาขอดูเขาชอบใจมากแล้วคราวนี้ยิ่งชอบใจเสร็จปุ๊บอาผมบอกว่าโอ้ถ้าอยากได้ผมให้พ่อนะ
อืม ครับ
อ่าพ่ออยากได้ผมเด็ดให้องค์หนึ่งอ่าอย่างเงี้ยพ่อเขาก็รู้สึกยังไงไม่รู้เหมือนว่าเราจะมีเรื่องปกติเขาจะไม่เดินตามมาก็ได้เพราะว่าบ้านเขาเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยวในงานอยู่แล้ว
อืม ครับ อืม
เขาเพียงแต่ว่าเดินมาเหมือนมีอะไรที่จะต้องให้แกมาเพื่อจะเอานี่มาแล้วรู้ว่าเรายังอยู่ตรงนั้น
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเดินมาเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วนั่งเรือไปเลยโดยที่ผมไม่โดนต่อยก่อนอะไอมาอาจจะไม่เจอพวกผมแล้วก็ได้
ครับ
มันกำลังเคลียร์เรื่องเรื่องกันอยู่พอดีไงพี่
อืม ๆ ๆอา
อ่านั่นแหละผมก็ว่าเป็นความบังเอิญบางอย่างด้วยครับ
ได้ครับ นั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะ คุณ คุณแจ็คนะ
ครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟัง แล้วก็ก่อนที่จะวางสายไปคุณแจ็คดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ครับผมครับพี่ตู้เช่นกันครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเรื่องอะไรแบบนี้ก็ติดต่อมาก็ แล้วก็ทยอยมาเล่านะ
ได้ครับพี่ถ้าเกิดว่ายังแบบอยากฟังผมเล่าอยู่ผมก็จะหามาเล่าให้ฟังเรื่อยๆอะครับผม
โอเค อยากฟัง อยากฟังอยู่เรื่อยๆ ครับ ขอบคุณมากคุณแจ็ค
ครับครับผม
ครับ ๆ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ